นี่ทำความรู้สึกเหมือนเรา อยู่บ้านเวลาอยู่วัดเนี่ยนะ แล้ววัดนี้ก็พยายามทำวัดให้เหมือนกับบ้าน นะ บ้านไม่ใช่ความหมายแบบที่โยมเข้าใจนะ นะบ้านในความหมายที่มันมีความรู้สึก เข้ามาแล้วสบายใจปลอดภัย มีความสุขบ้านในความหมายแบบนั้น นะ เดี๋ยวมันเคยเป็นไหมเวลากลับไปบ้านแล้วรู้สึก ไม่อยากกลับเงี้ยนะ รู้สึกไม่สบายใจ มองหน้ากันไม่ติดเงี้ยนะไม่คุยกันมาหลายวันแล้วอะไรเงี้ยนะอันนั้นไม่เรียกบ้าน นะอย่างนั้นก็ไม่เรียกบ้าน นะ งั้นเวลาเขาพูดถึงบ้านเนี่ยถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่า home กับ house ความหมายคนละเรื่องนะ นะ house นี่มันเป็น house เป็นบ้านที่เป็น โครงสร้าง แต่ home นี่หมายถึง ความรู้สึกภายในนะกลับมาบ้านแล้วรู้สึกปลอดภัย อยากให้รู้สึกอย่างนั้น นะ จนกระทั่งเห็นมีความรู้สึกว่าเรามีบ้านภายในกันจริงๆนะมีเรื่องหนึ่งที่ ดังมากนะที่คน มักพูดถึงโดยเฉพาะในสายนักปฏิบัติก็คือ เรื่องของการพาใจกลับบ้านนะ นะคนที่พูดเรื่องนี้ไว้ก่อนคือหลวงปู่ชาสุภัทโทวัดหนองป่าพง แล้วต่อมาก็มีอีกหลายคนที่พูดเรื่องพวกนี้นะพาใจกลับบ้าน นะ บ้านในความหมายนี้หมายถึงสติและสัมปชัญญะ นะมีโยมถามมาทางไลน์ว่า ป่วย เราจะวางใจยังไงถึงจะไม่กลัวตาย อันนี้ก็เป็นเรื่องยากอยู่พอสมควรนะ แต่คนที่ฝึกจิตมาดีแล้วเนี่ยเวลามันมีความรู้สึกว่าพอกลัวตายขึ้นมาเนี่ยสติจะกลับมาอยู่กับ กับกายกับใจตัวเองได้เร็ว นะ นี่พอรู้ว่าอาการป่วยก็เป็นเห็นเป็นเพียงอาการของทุกขเวทนา ที่กำลังเกิดดับอยู่มันเหมือนกับทุกขเวทนาอื่นที่เราเคยเจอมานั่นแหละในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย นะปวดหัวปวดท้อง หิวข้าว ไม่สบายตัวเหนียวเนื้อเหนียวตัวอะไรก็แล้วแต่เป็นทุกเวทนาที่เราเจอเป็นปกติอยู่แล้ว นี่ถ้าเรานึกว่า นะไอ้ตัวความเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกับทุกขเวทนาเหล่านั้นนะมันจะไม่วุ่นวายมากนัก นะอาจจะกังวลใจก็ไม่เป็นไรแต่สังเกตดูว่าไอ้ความกังวลเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเราปรุงแต่ง คิดปรุงแต่งขึ้นมาเอ๊ะเราจะป่วยเป็นอะไรหรือเปล่า นะอาการจะหนักไหมจะตายไหมอะไรเงี้ยพอเราปรุงแต่งนี้ขึ้นมามันก็จะเกิดความหวาดกลัว นะมี โยมบางคนไปสวดมนต์บท มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไมอะไรนะบทพิจารณาสังขารกลัวตายแทนที่จะเกิดการตระหนักรู้ขึ้นมาดันกลัวตายนี่นะไอ้สวด อย่างนี้สวดแล้วไม่มีประโยชน์นะ นะ เพราะเวลาพิจารณาถึง ความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย นะมันปวดตรงไหนรู้ว่าไปตรงนั้นตรงๆเนี่ยนะ มันเจ็บตรงไหนรู้ว่าไปตรงนั้นตรงๆเนี่ยนะ นี่พอเรารู้ถี่เข้าไปถี่เข้าไปเนี่ยมันมันจะ มีความรู้สึกเป็นปกตินะเผลอๆมีความสุขด้วยซ้ำไป ขณะที่กายป่วยแต่ใจเป็นสุขอย่างนี้ก็มี นะ ขอเพียงว่าให้รู้ต่อเนื่องเนืองๆหน่อยแค่นั้นเอง นะไม่ใช่นานๆรู้ทีถ้านานรู้ทีอดเผลอที่จะไปคิดปรุงแต่งไม่ได้ แล้วก็อย่ามัวรอให้ใครเข้ามาบอกทาง นะ ประเพณีไทยเราเห็นไหมพอใกล้ตายขึ้นมาก็มีญาติพี่น้องมาบอก อรหันต์อรหันต์ แต่คนไม่เคยฝึกจิตนี่นึกไม่ออกนะ บอกให้นึกถึงบุญ คุณคุณงามความดีอะไรไม่รู้เรื่องหรอกนะอาตมาไปเยี่ยมผู้ป่วยใกล้ตายมาเยอะนะยิ่งในตำบลนี่ไปบ่อย นะเวลามีญาติผู้ใหญ่จะเสียชีวิตโยมก็ชอบจะนิมนต์ไป ไปพาลูกหลานเขากล่าวคำขอขมาลาโทษปู่ย่าตายายที่จะตายจากลูกหลานไปแล้วอะไร นะ คือไปเห็นก็รู้แล้วว่า ลูกหลานช่วยอะไรไม่ได้ เพราะลูกหลานไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะมาก็มาพูดคุยกันเอะอะโวยวาย เพื่อนบ้านก็มาแห่ห้อมมานั่งคุยกันขโมงโฉงเฉง ไม่ได้ก่อให้เกิดกุศลอะไรเกิดขึ้นแก่ผู้ที่ใกล้จะตายจริงๆเลยนะเป็นอย่างนั้น นะเห็นอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดนะชาวบ้านก็คิดว่ามานั่งเป็นเพื่อนกันมาคุยกันอยู่เป็นเพื่อนนี่ก็ดีแล้วจะได้ไม่เหงา หารู้ไหมว่าคนจะตายแต่มันตายคนเดียวมันไม่ได้ตายทั้งกลุ่มใช่ไหมล่ะ เมื่อเราจะไปจริงๆมันไปคนเดียว มันจะไม่เหงาได้ยังไงนะถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะอยู่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกตัวเองไว้ให้คล่องเลยนะ เราจะนอนหลับก็นึกซะว่าถ้าพรุ่งนี้เช้าเราไม่ตื่นขึ้นมาจะเป็นยังไงเราควรจะวางใจยังไงเนี่ยซ้อมๆเอาไว้ ตั้งแต่มันยังไม่ป่วยเนี่ยนะฮะซ้อมๆไม่ให้คล่อง เข้ามาวัดบ่อยๆเนี่ยก็เป็นการซ้อมไว้เหมือนกัน วันหนึ่งก็หามเข้าวัดจะได้เข้ามาคล่องหน่อย นี่เป็นต้นนะฮะ ฝึกไว้ให้มันคล่องๆนะ ในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องใช้การฝึกนะไม่ใช่อยู่ๆมานั่งนึกเอานะชีวิตไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วก็จะเกิดไม่กลัวตายไม่มีทาง มันต้องเข้าไปเห็นความเป็นไตรลักษณ์เงี้ยขึ้นมาก่อนนะความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันต้องไปเห็นก่อน นะก่อนที่จะป่วย ก่อนที่จะตายเนี่ยนะฝึกเอาไว้นะเห็นไหมว่าความคิดมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เห็นว่าความปวดความเมื่อยความชาเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เห็นไหมว่ากุศลอกุศลที่เกิดขึ้นในใจของเราเนี่ยเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปอย่างเงี้ยนะถ้าเห็นเห็นอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยใจจะเริ่มยอมรับเอง อ๋อสรรพสิ่งมันไม่เที่ยง นะ ในเวลาป่วยขึ้นมามันจะยอมรับได้ง่ายขึ้น นะแล้วบอกได้เลยไอ้ที่บอกว่าไม่กลัวตายหรอกไม่กลัวตายหรอกไม่มีใครไม่กลัวตาย ถ้าไม่เคยฝึกใจนะ คนที่ไม่กลัวตายมีอยู่ประเภทเดียวคือตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไปนะพระอริยบุคคลตั้งแต่ระดับพระอนาคามีขึ้นไป ถึงจะเรียกว่าไม่กลัวตายของจริง นะแต่คนอื่นๆนั้นกลัวตายมั่งไม่กลัวตายมั่งแล้วแต่อารมณ์ในขณะนั้น นะ เพราะฉะนั้นเราฝึกเอาไว้ซะตอนนี้เลย เคยห่วงใครวางความห่วงลง นะ ก่อนนอนนี่ก่อนที่มันจะหลับไปนี่ต้องต้องหยุดห่วงให้ได้ ห่วงงานห่วงลูกห่วงหลานห่วงหมาห่วงแมวอะไรพวกนี้หยุดห่วงให้ได้ฝึกให้เป็นนิสัย นะ ห่วงให้ตายขนาดไหนถ้าตายไปแล้วมันก็จบนะทุกเรื่องมันเป็นอย่างนั้น นะ ความตายนี่เป็นเหมือนจุดจบของ ทุกอย่างที่เราเจอมาตลอดทั้งชีวิตนะความเกลียดความรัก ความยึดความถืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ นะมันจบทุกเรื่องแล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของความเกิด เป็นอย่างนั้น มันจะต้องเกิดใหม่กันอยู่อย่างเงี้ย นะ เราก็ประหลาดมาก ไอ้เพราะความที่วัฏฏะสงสารนี่มันกลบเกลื่อนปิดบังความจริงของชีวิตเนี่ย นะ เราจึงมีความรู้สึกว่า สนุกสนานเพลิดเพลิน กับไอ้สิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราทำกันอยู่เนี่ย ทั้งที่ ถ้า เราฉลาดพอนะ หรือเราคิดขึ้นมาได้ระลึกได้ขึ้นมาว่าโอ้เรานี่ตายเกิดมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชาติแล้ว นะเราจะไม่ไปหลงอะไรกับไอ้ที่เราหลงกันอยู่ทุกวันนี้ นะไอ้ที่ยึดที่ถือที่ทุกข์กับมันแทบตายเนี่ย นะเราเคยเป็นอย่างเงี้ยมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่การเงินมาแล้วก็ไม่รู้ นะ หาเบื้องต้นหาเบื้องปลายไม่ได้ เกิดมาทีไรเราก็ยังมาโง่อยู่เหมือนเดิมอีกนะมาทุกข์อยู่เรื่องเดิมๆอีก อันนี้แปลว่ามันไม่ฉลาดกว่าเดิม แค่นั้นเอง นะเคยห่วงหาอะไรเคยทุกข์เคยร้อนกับเรื่องอะไรก็ทุกข์อยู่เหมือนเดิมนะไม่มีของใหม่ ห่วงลูกห่วงหลานก็ห่วงกันอยู่ทุกชาตินะนะ นะโกรธคนโน้นเกลียดคนนี้ก็เป็นนี่มาทุกชาตินะนะแต่ว่า พอเราไม่รู้ทันมัน นะไม่เห็น เพราะความที่อวิชชามันปิดบังเอาไว้นะวัฏฏะสงสารมัน ปิดบังเอาไว้เนี่ยทำให้เราหลงโลกมันอยู่อย่างเงี้ยหลงวัฏฏะสงสารอยู่อย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้น นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเอ๊ะถ้าฉันไม่เชื่อล่ะไม่เชื่อเรื่องชีวิตในหลังความตายไม่เชื่อชาตินี้ชาติหน้าอะไรก็แล้วแต่ นะ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรไม่เชื่อก็เผื่อใจไว้นะสมมติว่าถ้ามันมีอย่างเงี้ยนะ แต่ชาติหน้ามีจริงก็ทำดีไว้ก่อน นะแล้วถ้าเกิดชาติหน้าไม่มีจริง ก็ไม่เป็นไรทำดีไว้มันก็เป็นต้นทุนให้กับชีวิตเราในปัจจุบันนี่แหละ อย่างน้อยชีวิตก็มีความสุขแหละนะ เพราะแท้ที่จริงแล้วทุกคนก็ล้วนแล้วแต่อยากทำความดีทั้งนั้นอยากเป็นคนดีอยากเป็นที่ยอมรับในสังคมกันทั้งนั้น นะเพียงแต่ว่าบางคนไม่มีโอกาสที่จะทำนะ อย่างเราดูชาวบ้านทั่วไปนะ ไอ้แค่ทำมากินมีข้าวสารกรอกหม้อเป็นวันนึงนี่ก็สาหัสสากันแล้วจะเอาเวลาไหนไปทำความดีเดี๋ยวบางทีมันคิดอะไรไม่ออก ฉันจะไปตักบาตรฉันจะไป ช่วยคนน้นคนนี้จะไปช่วยยังไงตัวเองจะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วเงี้ยนะ อันถ้าเรามีโอกาสที่จะต่อยอดบุญให้กับตัวเองก็รีบทำเนี่ยจะมีสักกี่คนมีโอกาสที่จะมานั่งสวดมนต์อยู่ทุกวัดเนี่ย มีโอกาสที่จะมานั่งสมาธิกัน มีน้อยมากนะ นะบางคนโอกาสเยอะมากนะแต่ไม่มีความคิดที่จะเข้ามาอย่างนี้ก็เยอะ นะ ไม่เคยคิดเลยมีแต่สนุกสนานเพลิดเพลิน คุยกันแต่เรื่องว่าจะไปกินอาหารร้านไหนดีจะไปเที่ยวที่ไหนดีอยู่แค่นั้นสังเกตนะบางคนก็ได้แค่นั้น นะ พอเข้าวัดทำบุญหน่อยก็ ทำบุญไปตาม ความเชื่อนะ โดยทำเพราะคิดว่าเผื่อจะ ร่ำรวยขึ้นมาจะได้ไปขอโน่นขอโน่นขอนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอะไรที่อยู่ในวัดอย่างเงี้ยนะ นะสติปัญญาไม่มากพอที่จะมาพัฒนาตัวเองได้เพราะฉะนั้นก็ ฝึกตัวเองเดี๋ยวนี้เลยพยายามมีสติระลึกรู้อยู่ อย่าแค่มาสวดมนต์ไม่พอนะ มีสติระลึกรู้อยู่ จะยืนเดินนั่งนอนก็ระลึกรู้อยู่เสมอพอเผลอคิดก็รู้ตัวกำลังคิดอะไรเงี้ยทำให้มันเป็นนิสัย พอจะตายมาจริงๆทีนี้มันจะกล้า ท้าทายพญายมเหมือนกัน นะมันจะกล้าที่จะยิ้มให้กับความตายได้พอรู้แล้วเข้าใจแล้ว นะมันเข้าใจเพราะอะไรเพราะมันเห็นความเกิดดับภายในอยู่นี่มันเกิดตายอยู่ทุกขณะจิตเนี่ยมันเข้าใจแล้วไม่มีใครเกิดไม่มีใครตาย มีแต่รูปนามเกิดดับอยู่แค่นั้นเอง นะว่าไปแล้วไม่มีใครตายจริงด้วยซ้ำไปมีแต่ตายหลอกๆนะ ตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิดอยู่แค่นั้น ไอ้คนที่ตายจริงๆมีแต่พระอรหันต์เท่านั้นนะ นะพระพุทธเจ้าทั้งหลายพระอรหันต์ทั้งหลายนี่นะเมื่อท่านดับขันธ์ไปแล้วไม่กลับมาเกิดอีกนั้นนะตายของจริง นะ พ้นจากรูปนามขันธ์ห้าไปแล้วไม่มีรูปนามขันธ์ห้าอะไรที่จะต้องมาเกิดมาตายอีกนะตายของจริงนะจะว่าไปแล้ว นะถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะถ้าพูดภาษาทางก็บอกว่าอยู่เหนือการเกิดการตายไปแล้วนะ แต่ของเราเนี่ยยังไงมันก็ไม่พ้น มันถ้ามันนึกถึงความตายได้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ก็แปลว่า นะมันเป็นธรรมไปด้วยความไม่ประมาทแต่ถ้าเกิดนึกแล้วมันกลัวตายก็อย่าไปนึกถึงมันกลับมารู้ตัว กลับมาทำความรู้สึกตัวซะให้มันเห็นกฎเกณฑ์ของไตรลักษณ์ที่มันกำลังปรากฏอยู่เนี่ยความไม่เที่ยงเป็นไม่ทนไม่แท้ทั้งหลายที่กำลังปรากฏอยู่เนี่ย ให้ใจมันเห็นอยู่บ่อยๆนะพอใจมันเห็นอยู่บ่อยๆเข้ามันก็ยอมรับขึ้นมาเอง นะ ว่ามันเป็นของมันอยู่แค่นั้นมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นอย่างนี้เป็นต้น นะ